พวกเราได้ มี ความรู้เรื่องของ อาหาร ที่สามารถเอามาใช้ ใน ชาวศิวิไลได้ เรา คิดค้นอาหารโดย หาจาก ที่มีอยู่แล้ว โดยเราคัด ส่วนที่เป็น บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สามารถที่จะ ทำให้ ผู้ที่ต้องการ สร้าง ชาวศิวิไลสร้าง ชุมชนชาวศิวิไลสามารถที่จะ ใช้ อาหารใช้ปัจจัยสี่นี้ได้ง่าย แล้วเราก็ปรับ ให้ สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นเราดูตัวอย่างของ อาหาร ในแต่ละประเทศ จะมี ความละเอียดความหยาบ แตกต่างกัน เป็นไปตาม ธรรม ทั้งหมด ที่ไหลเวียน อยู่ใน ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรคนสัตว์สิ่งของนั้นๆ ที่ดึงดูด ประกอบกันขึ้น เป็น อาหารเป็นปัจจัยสี่ การค้น ปัจจัยสี่ที่ใช้ในงาน สร้างยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราค้นคว้าจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ละเอียดที่สุด ที่ควบคุม ส่วนหยาบได้อย่างสมบูรณ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆ ความสำเร็จ เกิดขึ้นณตำแหน่งละเอียดสุด เกิดความสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งหยาบสุด จากวงจร การไหลเวียนกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร วงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การสร้างยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างขึ้นจากธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ สร้างยุคชาวศิวิไล จากตำแหน่ง ละเอียดสุด ควบคุมไปยังตำแหน่งที่หยาบสุด จากตำแหน่งที่หยาบสุด ปรับให้ละเอียดขึ้นจากตำแหน่งที่ละเอียดสุด เป็นวงจรของการหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของเป็นชาวศิวิไล เป็น ยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งมีองค์ประกอบของ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นสมบัติทั้งหมด ที่เป็นปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ การ ค้น อาหาร ชาวศิวิไล จึงค้นคว้าจากตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งละเอียดที่สุด ควบคุมมายังตำแหน่งหยาบ เกิดเป็นสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ คนสัตว์สิ่งของเกิดเป็นชาวศิวิไลเป็นที่อยู่ ของชาวศิวิไล ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อฐานกระแสไหลเวียนธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การเกิดขึ้นของยุคชาวศิวิไล เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ขยาย ขอบเขตพื้นที่กว้างขวางออกไปเรื่อยๆ จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด ศรัทธาเลื่อมใส พึงระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา เกิดผลลัพธ์ ของการยึดพื้นที่ด้วยธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งละเอียด ทั้งหยาบ องค์ประกอบ ทั้งหมด ของชาวศิวิไล ของยุคชาวศิวิไล เกิดขึ้น ได้โดยง่าย เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา จากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของตัวตนที่แท้จริงของเราณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมากขึ้น ที่ได้ จากการเปลี่ยนธรรมกิเลส เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆชีวิตเป็นยังอยู่ ของคนสัตว์สิ่งของ สามารถ ที่จะสร้างขึ้นได้ ให้สุขเจริญ รุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น ทำกิเลส สามารถสร้างโครงสร้างกทมคอ สร้าง โครงสร้างการ เบียดเบียนทำลายซึ่งกันและกัน ซึ่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สามารถ ที่จะหยุด ทำกิเลส สร้างให้เป็น ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ เป็นชาวศิวิไลเป็น ยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อานุภาพของธรรม ทั้งหมด มีอานุภาพมาก สามารถสร้าง ที่สุด แห่งธรรม ของแต่ละธรรมได้ เรา เป็นท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราจึงต้องรักษา ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไว้ โดยธรรมกิเลส จะหลอกลวง ให้ให้อยากได้อยากมีอยากเป็น ในส่วนที่ธรรมกิเลส ได้กำกับได้สร้างขึ้น เพื่อให้ เรา ติดอยู่ในวงจรของธรรมกิเลส ไม่มีเวลาว่างเว้น เพื่อเป็นตัวของตัวเอง สำหรับ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบาง ส่วนที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด แยกธรรมทั้งหมดออกจากกันให้ได้อย่างชัดเจน รวบรวมเฉพาะธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของเราที่ต้องเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา การแยกธรรมทั้งหมดออกจากกันอย่างชัดเจน จึงสามารถ รวบรวมธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ บางส่วนของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ยังแยก ธรรม ทั้งหมดออกจากกันอย่าง ไม่ชัดเจน จึงอยู่ในวงวน ในวังวนกระแส ธรรมกิเลส ชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต เราจึงต้องออกจาก วงจร ของการไหลเวียนของธรรม กิเลส สร้างวงจรการไหลเวียนธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยตัวของเราเอง ให้ทานศีล สมาธิ ปกติ ไม่ถูกบิดเบือนจากธรรมกิเลส ที่บิดเบือน มานาน เราเปลี่ยน เวลาของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ให้ให้เป็น เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ ประคับประคองซึ่งกันและกัน ร่วมกัน สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดย ธรรมที่ตำแหน่งตัวตนที่แท้จริงของเรา ทั้งหมด ด้วยการศรัทธาเลื่อมใส พึ่งระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นปกติ ปรับสถานะสภาวะ ทั้งหมดให้เหมาะสม ในในการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เชิญ พวกเรา ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของการเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เชิญพวกเราทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพที่แท้จริงของเรากันต่อจาก